สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้กลับมาพบกับคุณครูพิสมัยเรือนจันทร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะมาสอนโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอน เกี่ยวกับการบวกและการลบนะคะ โจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนเกี่ยวกับการบวกและการลบนะคะ หรือโจทย์ปัญหาการบวกลบและคนนั่นเองนะคะ มาดูว่ามีวิธีการหาแบบไหนนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก็เหมือนกันกับการบวกและการลบธรรมดานะคะ คือขั้นตอนที่ 1 เราต้องทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 3 คือขั้นปฏิบัติตามแผน และขั้นที่ 4 ก็คือขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ซึ่งจะมีวิธีทำเหมือนกัน กับการบวกลบแบบธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างข้อที่ 1 นี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาจากแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในกิจกรรมที่ 9 นะคะ ซึ่งให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาและทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กิจกรรมที่ 9 จะอยู่ในหน้าที่ 45 ของแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งข้อที่ 1 นะคะ โจทย์เขาบอกว่า บริษัทผลิตน้ำอัดลมแห่งหนึ่งมีน้ำเขียว 876,880 ขวด มีน้ำแดง 658,732 ขวด ส่งให้ร้านค้า 786,543 ขวด บริษัทเหลือน้ำอัดลมกี่ขวดนะคะ เหมือนกันขั้นตอนแรกเราต้องทำความเข้าใจโจทย์ ทำความเข้าใจโจทย์โดยโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายส่งน้ำอัดลมนะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรบ้าง กำหนดว่า บริษัทน้ำอัดลมแห่งหนึ่งมีน้ำเขียว 876,880 ขวด มีน้ำแดง 658,732 ขวด ส่งให้ร้านค้า 786,543 ขวดนะคะ โจทย์ต้องการหาอะไรก็คือเขาต้องการทราบว่า บริษัทเหลือน้ำอัดลมกี่ขวดใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการวางแผนแก้ปัญหานะคะ โจทย์กำหนดว่า บริษัทผลิตน้ำอัดลมแห่งหนึ่งมีน้ำเขียว 876,880 ขวดมีน้ำแดง 658,732 ขวด เพราะฉะนั้นเราต้องรวมน้ำอัดลมทั้งหมดที่มีนะคะ เราต้องเอาน้ำเขียวกับน้ำแดงรวมกันนะคะจึงนำไปสู่วิธีการบวกนะคะทีนี้เขาบอกว่าร้านค้าส่งให้ร้านค้า 786,543 ขวดนะคะ ทำให้บริษัทมีน้ำอัดลมลดลงใช่ไหมคะเราจึงนำไปสู่วิธีการลบนะคะ ทีนี้มาดูประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์นะคะตัวที่เราใช้เครื่องหมายบวกเราจะทำเป็นวงเล็บให้ นะคะ ส่งให้ร้านค้าก็คือลบออกนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูขั้นที่3ก็คือขั้นของการปฏิบัติตามแผนนะคะ ขั้นของการปฏิบัติตามแผนนะคะเราต้องบอกว่า บริษัทน้ำอัดลมแห่งหนึ่งมีน้ำเขียว 876,880 ขวด มีน้ำแดง 658,732 ขวด ทีนี้บริษัทผลิตน้ำอัดลมมีน้ำอัดลมทั้งหมดนะคะมีน้ำอัดลมทั้งหมดเลยก็คือ 1,535,612 ขวด นะคะทีนี้ส่งให้ร้านค้า 786,543 ขวด แล้วคำถามก็คือ เราเหลือน้ำอัดลม กี่ขวดใช่ไหมคะ ก็นำผลบวกจากน้ำอัดลมทั้งหมดนะคะมาลบออกกับที่เราส่งร้านค้าไป นะคะแล้วเหลือน้ำอัดลมทั้งหมด 749,069 ขวดนะคะถ้าเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม แสนจะมีค่าเท่ากับ 700,000 แต่ถ้าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น จะอยู่ที่ ประมาณ 750,000 ขวดนะคะทีนี้มาดูขั้นของการตรวจสอบความสมเหตุสมผล ของคำตอบนะคะเนื่องจาก 876,880 มีค่า ประมาณ 880,000 นะคะอันนี้คุณครูประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ และ 658,732 นะคะมีค่าประมาณ 660,000 นะคะและตัวที่3 786,543 มีค่าประมาณ 790,000 นะคะ ทีนี้ จะได้ นะคะ จะได้นักเรียนดูตรงในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บบวกกัน แล้วลบราคาที่ส่งออกใช่ไหมคะ ควรใกล้เคียง 880,000 บวก 660,000 ลบ ด้วย 790,000 นะคะซึ่ง ในวงเล็บนะคะเราสามารถบวกกันได้ 1,540,000 นะคะ และ 1,540,000 ลบออกกับ 790,000 เหลือ 750,000 ซึ่งมีค่าประมาณใกล้เคียงตรงกับคำตอบของเราที่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ทีนี้ต่อไป มาดูข้อที่2ข้อที่2จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในหน้าที่46นะคะ เอกมีเงิน 518,000 บาทอ้อมมีเงินน้อยกว่าเอก 256,000 บาทน้อยมีเงินมากกว่าอ้อม 446,000 บาท น้อยมีเงินกี่บาทขั้นตอนแรกคือเราต้องทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมคะ โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเงิน โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรบ้างเอกมีเงิน 518,000 บาท อ้อมมีเงินมากกว่าเอก 256,000 บาท น้อยมีเงินมากกว่าอ้อม 446,000 บาทโจทย์ต้องการหาอะไร ก็คือต้องการหาว่าน้อยมีเงินกี่บาทนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนของการวางแผนแก้ปัญหา โจทย์กำหนดว่าเอกมีเงิน 518,000 บาทอ้อมมีเงินน้อยกว่าเอก 256,000 บาท ทีนี้เขาให้หาจำนวนเงินของอ้อมนะคะเพราะอ้อมมีเงินน้อยกว่าเอกใช่ไหมคะ จึงใช้วิธีลบนะคะในขั้นตอนแรกจะใช้วิธีลบนะคะ ส่วนโจทย์เขาบอกอีกว่าน้อยมีเงินมากกว่าอ้อม 446,000 บาท หาจำนวนเงินของน้อยที่มีมากกว่าอ้อมนะคะ โดยการนำจำนวนเงินของอ้อมมารวมกับจำนวนเงินที่น้อยมีมากกว่าอ้อมนะคะ โดยใช้วิธีบวก นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดู ขั้นที่3ปฏิบัติตามแผนนะคะ เอกมีเงิน 518,000 บาทนะคะอ้อมมีเงินน้อยกว่าเอก 256,000 บาทนะคะทีนี้จำนวนเงินของอ้อมก็คือเราเอาจำนวนเงินของเอกลบกับจำนวนเงินที่อ้อมมีน้อยกว่าใช่ไหมคะ จะเป็นจำนวนเงินของอ้อมเท่ากับ 262,000 บาททีนี้โจทย์ต่อไปคือน้อยมีเงินมากกว่าอ้อม 466,000 บาทซึ่งเราต้องใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์ถามว่าน้อยมีเงินอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็เอาน้อยมีเงินทั้งหมด นะคะ 728,000 บาทนะคะ 728,000 นะคะถ้าเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนจะมีค่าเท่ากับ 700,000 แต่ถ้าเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 730,000 บาทนะคะทีนี้เรามาดูตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เนื่องจาก 518,000 มีค่าประมาณ 520,000 นะคะ แล้วก็ 256,000 มีค่าประมาณ 260,000 และสุดท้าย 466,000 มีค่าประมาณ 470,000 นะคะ ทีนี้จะได้ 518,000 ลบ 256,000 นะคะแล้วก็บวกด้วย 466,000 นะคะควรใกล้เคียงก็คือเอาค่าประมาณมาลบกันก่อนเนาะแล้วก็ ควรใกล้เคียง 520,000 ลบ 260,000 นะคะแล้วก็นำมาบวกกับ 470,000 นะคะในวงเล็บลบกันเหลือ 260,000 นะคะบวก 470,000 ก็มีค่าเท่ากับ 730,000 นะคะซึ่งตรงกับค่าประมาณของคำตอบนะคะเพราะฉะนั้น คำตอบข้อนี้เป็น คำตอบที่มีความสมเหตุสมผลกันนะคะ ทีนี้งานของวันนี้นะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในกิจกรรมที่9นะคะข้อ 3 4 และข้อ 5 นะคะ หน้าที่ 47 ถึง 49 นะแล้วก็ในขั้นตอนที่ 2 ของการวางแผนแก้ปัญหาให้นักเรียนเขียนเฉพาะประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียวนะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ